สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการละร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะ การบอกเลยสำหรับใครที่กำลังหา รุ่นไหน นี่ Nissan Terra นั่นเองนะคะ วันนี้การบอกเลยนะคะ การเอาตัว rare item รุ่นสวยรุ่นท็อป มาให้ลูกค้าจับจองแล้ววันนี้บอกเลยนะคะว่ามาเจอกันทั้งทีรับส่วนลดไปเลย สี่หมื่น บาทนั่นเอง ใครอยากได้ต้องรีบต้องไว เดี๋ยวการจะมาบอกรุ่นเลยนะคะ พอลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยหารุ่นนี้อยู่นะคะ อันนี้จะเป็น Nissan Terra สองจุดสาม วี แอล อันนี้การต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็น twin turbo แล้วนะนะคะ ขับ สี่ ตัวท็อปสุดในรุ่นแล้วด้วยนะ บอกเลยว่า คันนี้ไมล์น้อยมาก ๆ เพียงแค่ หกหมื่น โลเท่านั้น มาพร้อมกับสีแดง โอ้โห สีนี้สวยมาก คือการเนี่ยจะบอกหลาย ๆ คลิปแล้วนะลูกค้าว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีตัวท็อปของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวนี้สีแดงไม่ใช่สีด้อยแล้วนะจ๊ะ ต้องบอกลูกค้าก่อนว่าใครที่บอกเอ้ย ซื้อสีแดง สีน้ำเงิน สีอะไร กลัวจะเป็นสีด้อยต้องซื้อสีขาวสีดำไม่ใช่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ สีพวกนี้นิยมขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่ได้มีผลต่อการซื้อไม่ได้มีผลต่อราคาที่เราจะซื้อเข้าแต่อย่างใด ลูกค้าจะชอบเข้าใจผิดว่า เฮ้ย เวลารถมือสองอะถ้าซื้อสีแดงสีอะไรเวลาขายจะถูกกดราคา จริง ๆ การถูกกดราคาเนี่ยมันคือสภาพรถของพี่มากกว่านะ เช่นไปชนมานะคะ ไม่ดูแลรถ รถสกปรกมีริ้วรอยเยอะอันนั้นล่ะค่ะ คือราคา คือสิ่งที่จะบ่งบอกราคาของคุณนะคะ ไม่ใช่สีนะ อย่างคันนี้ไมล์น้อย สีแดงทำไมการถึงกล้าซื้อก็เพราะว่ามันสวยไง เจ้าของเดิมดูแลมาดี ราคาก็ได้ในส่วนที่ดีนั่นเองนะคะ อันนี้เคลียร์เนาะพอเดี๋ยวลูกค้าจะบอกเฮ้ยคุณการ สีแดงพี่ไม่ซื้อหรอกเดี๋ยวมาจะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะ ลูกค้าเห็นรถเดี๋ยวนี้ไหมคะ ไม่ต้องไม่ต้องแค่รถน้ำมันนะ รถไฟฟ้า กี่สีเยอะกว่ารถน้ำมันอีกนะ เป็นสิบสิบสีเลย โอ้โห ลูกค้ายังชอบกันเลย วันนี้นะคะ การแบบว่าเอาสีแดงมันออกเหมือนแบบ เหมือนสีไวน์มากกว่าเนาะ red wine เอออันนี้คิดเองเลยนะ เออ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้นะคะถึงได้บอกว่าสีคือสวยมาก หรือถ้า มีอายุหน่อยก็เรียกอะไรนะ สีแดงเลือดนกใช่ไหมคะ เพราะเขาไม่ได้แดงแป๊ดออกมานั่นเอง และคันนี้ตัวท็อปสุดขับสี่ที่ป้ายแดงน่าจะประมาณล้านห้านะคะ วันนี้เดี๋ยวการจะมาทำราคาเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวมาบอกเลยกับส่วนลดของการ สี่หมื่น บาทนั่นเองนะอ่าและคันนี้นะคะนี่ ดูโลโก้เลยนะคะ โลโก้นิสสันและตัวท็อปสุดการบอกเลยว่าออปชั่นคือดีมาก จะมีระบบกล้องรอบคันด้วยนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันแล้วลูกค้าดูแบบการดีไซน์ของเขาถือว่า Nissan Terra ทำได้ดี และลูกค้าในตลาดคือหาใช้นะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วย เครื่องยนต์ถือว่าน้อยนะ เพราะว่า สองจุดสาม เองนะคะ แล้วลูกค้าดูตัวแม็กเขาทำแม็กมาสวยมากนะคะ แม็กลาย two-tone เฉพาะตัวท็อปสุดเท่านั้น ลูกค้าดูช่วงล่างสะอาดมากนะคะ โช้คช่วงล่างทุกอย่างคือค่อนข้างเรียบร้อยเลย อย่างที่การบอกคันนี้เขาดูแลมาดีเลยนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แล้วก็มีระบบกล้องรอบคัน และยังมีระบบเตือนจุดอับสายตาด้วยนะ ก็คือ blind spot นั่นเอง ถึงได้บอกว่าวันนี้เทอร่าทำได้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวการจะโชว์ให้ลูกค้าดูเลยว่านี่ ภายในตัวท็อปสุดต้องเป็นสีดำแดงเท่านั้นนะจ๊ะ เบาะสีดำนะคะ ตะเข็บแดงสวยมาก ลายเบาะสวยมาก แล้วก็หน้าจอ อย่างที่บอกคือพอเป็นตัวท็อปเนี่ย หน้าจอแสดงกล้องรอบคันนะคะ แล้วก็พวกคอนโซลคือสีแดงสวยมากอะ่ะ วันนี้ถึงได้บอกว่าใครที่กำลังหา Nissan Terra อยู่นะ สีแดงสวยๆแบบนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ เบาะภายในนะคะ สามารถนั่งได้ทั้งเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะ นี่และนี่การให้ดูภายในคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาโชว์ และต้องบอกลูกค้าเลยว่า คันนี้ตัวโครงสร้างดีมาก อันนี้ไม่ได้โม้เองนะคะ ตรวจสภาพให้เห็นเลย อันนี้ตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car นะคะ บอกเลยว่าโครงสร้างดีนะคะ โครงสร้างดีคืออะไร ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ และเล่มต้องโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสูญหาย อันนี้คือในส่วนของการรับประกันนะคะ ก็คือการตรวจสภาพนั่นเอง เขาจะตรวจทุกอย่างนะลูกค้า สีโครงสร้างนี่ คือจะบอกทุกอย่างเลยนะคะ ตรวจโดยรวมโครงสร้างปลอดภัย ไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อแคสซีนะคะ ไม่มีไฟไหม้ ห้องอ่าการทำงานภายในรถยนต์ปกติได้สีเขียวทั้งหมดนะลูกค้านี่นะคะตรวจสภาพภายนอก สี่สิบเก้า รายการนี่ตรวจภายใน สี่สิบเก้า นี่เห็นไหมคะ คือตรวจเป็นแบบร้อยกว่ารายการนี่เห็นไหมเครื่องยนต์และอุปกรณ์คือสถานะคือกู๊ดเลยไม่พบน้ำมันรั่วซึมถึงได้บอกว่าวันนี้การให้ลูกค้าดูทุกอย่างเลยลูกค้าจะได้เห็นเลยว่าสภาพเป็นยังไงอันนี้เขาบอกเกรดนะคะว่าถ้ารถดีเยี่ยมนะคะได้ห้าดาวอะไรที่ได้สี่ดาวสามดาวสองดาวนะคะแต่ของเรานี่ หนึ่งดาวสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวห้าดาวนะจ๊ะบอกเลยว่ารถดีโครงสร้างสวยต้องคันนี้เลยนะอันนี้สบายใจแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดเหมือนกันจะบอกพี่ไม่สะดวกเข้ามาดูอยากทราบว่ารถสวยจริงไหม นี่การมีตรวจสภาพโครงสร้างให้และสำหรับตัวรถล่ะเราก็มีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีหรือว่า สองหมื่น กิโลด้วย โอเคยังคะลูกค้าโอเคแล้วเนาะนั้นไปดูต่อเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่บอกว่าเฮ้ยและออปชั่นดีไหมดีแน่นอนเพราะว่า Terra มีฝาท้ายไฟฟ้านะคะนี่ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะฝาท้ายไฟฟ้าเขาก็ให้มาและดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะตัวน็อตต้องเป็นสีแดงนะคะเหมือนกับตัวรถนะถ้าลูกค้าไปเห็นสีดำหรือสีเทาไม่ใช่นะต้องเป็นสีแดงเหมือนกับตัวรถนะคะนี่เราโชว์ให้ดูตัวตะเข็บตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะเพราะรถตรวจสภาพมาแล้วและแถวภายใน เบาะสีดำตะเข็บแดงสวยมากลูกค้ามีจอหน้าจอเพดานแล้วก็การใส่พรมเข้ารูปให้รอบคันนั่นเองนะคะสวยมากและพับง่าย นี่เดี๋ยวการจะพับให้ดูเลยนะคะโชว์ลูกค้าเลยนี่อ่ะอันนี้ยกให้ดูก่อนนี่มันเป็นฝานะลูกค้าแล้วเบาะนี่พลาสติกยังอยู่เลยแสดงว่าเบาะแถวเนี้ยไม่ได้มีการนั่งเลยนะคะสามารถพับได้เลยอุ้ยไปโชว์แถวที่สองดีกว่าเพราะแถวที่สองนะคะกดปุ่มแล้ว เขาเรียกว่าเบาะพับเองไม่มีในรุ่นอื่นนะลูกค้ามีเฉพาะตัว Nissan Terra อย่างเดียวนะนี่เดี๋ยวการจะโชว์ให้ลูกค้าเห็นเลยนะคะเวลากดปุ่มนะคะปุ่มเนี่ยจะอยู่ตรงนี้อ่าเดี๋ยวการให้กล้องมานี้ก่อนให้ดูว่าปุ่มเนี่ยนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงเบรกมือไฟฟ้านะคะก็คือลูกค้าสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะอ่าเดี๋ยวการจะกดโชว์นะคะและลูกค้าจะเห็นเลยว่าเฮ้ยแถวกลางเนี่ยปกติเราต้องตะโกนบอกให้พับเอ้ยพับให้หน่อยจะขึ้นแต่ครั้งนี้ไม่ต้องนะจ๊ะ นี่ เห็นไหมลูกค้า เฮ้ย Amazing นะ อันนี้ถือว่า Nissan Terra ทำมาได้ดี เป็นไงล่ะลูกค้า เฮ้ย อันนี้ถือว่าโอเคเลย แล้วภายในอะไรคือใหม่มาก คันนี้ใหม่เลย ลูกค้าดูแถวสุดท้ายนะคะ ค่อยๆดูเลย เพราะว่าได้พรมเข้ารูป ความใหม่ ความแบบคือออปชันดี อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งออปชันที่ต้องมีนะ คือ Nissan Terra เขามองถึงว่าเวลาลูกค้าเนี่ยจะขึ้นหรือลงนะคะ จะได้ง่ายนั่นเองนะ นี่ เวลาถ้าเราคนขึ้นแล้วเราก็กดลง นี่เอาขึ้นเลย แค่นี้เองง่ายมากลูกค้า และเดี๋ยวการจะทำให้ดูทั้งทุกแถวเลย เพราะว่าลูกค้าจะได้ดูแล้วเห็นจริงๆว่าเฮ้ย มันแบบว่าน่าใช้งานมากอะ่ะ และนั่งก็นั่งได้สบาย เพราะว่าลูกค้าเห็นลายเบาะไหม เขาทำลายเบาะมาสวยมากนะคะ ไม่ค่อยมีรุ่นอื่นทำลายนี้นะ ลายคือสวยเลยนะคะ น่าจะเป็นเหมือน diamond cut ไหม หรือลายลายดอกไม้ ลาย diamond cut ไหมคะอ่านะคะ เรียกให้มันฮารุฮารา แล้วแอร์เนี่ยไม่ร้อนแน่นอน เพราะว่า สาม ตอน ตอนหน้าตอนกลางแล้วก็ตอนท้ายนะคะ ตอนกลางสามารถปรับเองได้เลย แอร์หลัง แอร์บนไม่พอ มีแอร์ล่างด้วยจ้าอ่ะปัดเป่ากันไปเลยสิจ้าแล้วก็นี่ ยู เอส บี แล้วก็ Type C เฮ้ย อันนี้ดีนะ น้อยคันนะคะที่จะมี Type C ให้ นี่ที่ชาร์จ Type C อันนี้ดีเหมาะกับ iPhone เลย <laughs> นี่เลยนะคะ บอกเลยว่าพรมเข้ารูปรอบคันอย่างแน่นอน แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ภายในสวยมากอ่ะให้กล้องไล่มาเลยนะคะ กับไมล์เพียงแค่ หกหมื่น โลเท่านั้นจ้า ไมล์น้อยสุดๆ คือไมล์น้อยอย่างเงี้ยลูกค้าสามารถใช้งานได้แบบว่ายาวๆเลยนะคะ ดูแลมาดี พวงมาลัย multifunction อันเนี้ยนะน่าจะมีระบบ Adaptive Cruise Control แล้วด้วยนะคะ มาพร้อมด้วยออปชันคือค่อนข้างดีเลย Push Start ด้วยนะลูกค้า หน้าจออย่างที่การบอกเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะคะ แสดงกล้องรอบคัน นี่ หรือจะ Navigator หรือระบบนำทางแล้วก็มีนะคะ บอกเลยว่าครบ Air Digital Gear Auto นี่ อย่างที่บอกคือเรากดตรงนี้นะคะ นี่ก็จะพับในส่วนของกลางรถเลย แล้วก็นี่ในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เราสามารถกดใช้ได้เลยขึ้นทางลาดชันนะคะและนี่ตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือหมุน ถ้าเราใช้ขับสองหรือขับสี่สามารถหมุนตรงนี้ได้เลย อันนี้ทางลาดชันแล้วก็ทางขรุขระนะคะ นี่ book service มีครบนะคะ เอกสารครบ คู่มือรีโมทครบทุกอย่างนะคะ อันนี้คู่มือนะคะ ถึงได้บอกว่าวันนี้ใครหา Nissan Terra นะคะ ไมล์น้อยสภาพสวยเอกสารครบ กุญแจสำรองครบสองชุด ต้องคันนี้เลย ภายในสีดำแดง ภายนอกสีแดงสวยมากนะคะ นี่การพามาดูเลยนะคะ ว่าห้องเครื่อง จะสวยอีกหรือเปล่า นี่ดูเลยจ้า อยากให้ลูกค้าเห็นเลยนะคะว่าแต่ละคันของเราเนี่ยสภาพนะคะเป็นยังไงนะคะ ให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ฝาเดิมนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดสาม นะคะ ค่อนข้างจะประหยัดเลย แล้วก็ใช้งานได้ดีมาก เครื่องอึดทนนะ นิสสันเครื่องค่อนข้างดีเลย ลูกค้าเห็นเลยเครื่องไม่มีสั่นนะคะ ไม่มีเสียงดังเลย วันนี้ที่ลูกค้าจะได้คือตัวท็อปสุดนะ วี แอล สองจุดสาม วี แอล ใครอยากได้ Nissan Terra การวนให้ดูหนึ่งรอบนะคะ นี่เลย เป็น Nissan Terra สองจุดสาม วี แอล นะคะ ตัวท็อปสุดในรุ่นขับสี่นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง สีแดงสวยมาก และไมล์เพียงแค่ หกหมื่น โลเท่านั้น วันนี้นะคะ มาพร้อมด้วยออปชั่นนะคะ กล้องรอบคันนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็นะคะ เบาะกลางปรับไฟฟ้า นะคะ หน้าจอมีให้ถึงสองจอ จอหน้าจอเพดานนั่นเอง วันนี้ออปชั่นดีๆแบบนี้ เซ็นเซอร์ให้รอบคัน เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขับสี่ตัวท็อปสุดในอ๋อการจะลดทันที สี่หมื่น บาท เหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคาดีงามมากนะคะ ซื้อสดร้านการไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน ซื้อจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวกันเลยนะคะ น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน เท่านั้น ใคร ที่เงินเดือน สามหมื่น คุณสามารถซื้อคันนี้ได้เลย หรือนะคะ เงินเดือน สองหมื่น กู้ร่วมกับสามีภรรยา พ่อแม่บุตรคนใดคนหนึ่งกู้ร่วมได้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ เจ้าของกิจการนะคะ คุณจะจดทะเบียนไม่จดทะเบียนเงินเข้าบัญชี เข้ามาคุยกันได้เลยสำหรับเจ้าของกิจการขอเลยนะคะ ให้เงินเดินบัญชี พอถ้าคุณไม่เงินไม่เดินบัญชีเนี่ยมันซื้อไม่ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะเจ้าของกิจการสิ่งที่จะดูรายการคุณได้ดีสุดนั่นคือ statement ถ้าคุณขายของแต่คุณไม่เดิน statement มันดูย้อนแย้งนะ แต่ก่อนมันไม่ค่อยย้อนแย้งเท่าไหร่แต่สมัยนี้ลูกค้ามีใครบ้างซื้อของไม่โอน มันน้อยมากเลยนะอ๋อขนาด บ้านการต่างจังหวัดอะยังอยู่ในหมู่บ้านลึกๆอะก็ยังโอนกันเลยอะเออแต่ถ้าวันนี้ลูกค้าบอกอ๋อรับเป็นเงินสดเท่านั้น และไม่เคยเข้าบัญชีเลย อันนี้ยากนะคะ การบอกเลย เอาง่ายๆนะ ลูกค้าจดทะเบียนเงินไม่เข้าบัญชีอะยากกว่าลูกค้าที่ไม่จดทะเบียนเงินเข้าบัญชีทุกวัน มี คิว อาร์ code ให้ลูกค้าจ่ายอันนี้ง่ายซะกว่าอีกนะคะ การถึงได้บอกว่ารถเนี่ยสามารถซื้อได้ทุกอาชีพ แต่อาชีพเนี่ยโทรมาปรึกษากันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้อาชีพแปลกๆอ่ะมันเยอะนะคะ การก็ต้องถามไฟแนนซ์ว่าอ่ะอันนี้เกณฑ์การพิจารณาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เพราะแต่ละอาชีพเกณฑ์การพิจารณาไม่เหมือนกันนะคะ เออและสองสำหรับลูกค้าที่ติดแบล็คลิสต์นะคะ ขอย้ำเลยนะ ติดแบล็คลิสต์คือหนึ่งเลยสำหรับลูกค้าที่ติดแบล็คลิสต์แต่ปิดไปแล้วเกินปี อันนี้สามารถจัดได้ แต่ลูกค้าก็ต้องมีดาวน์ อันนี้พูดเลยนะคะ ไม่ไม่ขายฝันนะ พออยากให้ลูกค้าซื้อได้จริงๆ เราไม่ได้มาคุยขายฝันกันนะ ขายรถนะลูกค้า ไม่ขายฝันนะอ่ะหนึ่งเลยติดแบล็คลิสต์นะคะ เกินหนึ่งปีแต่ปิดแล้วนะ สามารถจัดได้มีเงินดาวน์นะคะ ดาวน์เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่อาชีพแล้วแต่บุคคลนะคะสองถ้าลูกค้าติดแบล็คลิสต์หรือผ่อนล่าช้าเกิน สาม เดือน แต่ไม่ปิดไม่ไปทำอะไรกับเขาเลยนะคะ อันนี้จะซื้อไม่ได้แน่นอน เพราะว่าลูกค้านะคะยังค้างอยู่ในเครดิตบูโรนั่นเองนะ ไม่ว่าลูกค้าจะผ่านมา ห้า ปี สิบ ปี ไม่มีการออกจากเครดิตบูโรนะ เดี๋ยวลูกค้าจะเข้าใจผิดว่า เอ้ย เนี่ยพี่เพิ่งคืนรถไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วมันน่าจะไม่มีแล้วนะ มีค่ะ มันจะติดตัวเราไปชั่วชีวิตอะพี่ <laughs> เออ ถ้าเราไม่ไปเคลียร์กับเขานะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจะขายหนี้ไปเรื่อยๆเออเพื่อที่จะให้บริษัททวงหนี้ทวงเราไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าพี่จ่ายเสร็จจ่ายครบ เราเหมือนล้างกระดานนะคะ เราก็สามารถ ซื้อได้ใหม่แล้วก็ผ่อนให้ตรงคราวนี้เครดิตเราก็จะดีเนาะ อันนี้ขอเคลียร์กับลูกค้านะ พอลูกค้าหลายๆท่านจะถามว่า หนึ่ง เครดิตดีคืออะไร สอง เครดิตติดแบล็คลิสต์คืออะไร สาม และ ลูกค้าที่ไม่มีเครดิต สำหรับลูกค้าที่ไม่มีเครดิตนะคะ อันนี้กาขออธิบายเลยนะ คือลูกค้าเนี่ยที่เขาเรียกว่าลูกค้าขาว ลูกค้าบริสุทธิ์ ลูกค้าไม่มีเครดิตเนี่ย อันเนี้ยไฟแนนซ์เนี่ย นะคะขอเป็นอาชีพดีกว่านะคะบางอาชีพก็ฟรีดาวน์ได้บางอาชีพก็ฟรีดาวน์ไม่ได้เพราะไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะไม่รู้วินัยการผ่อนของลูกค้าเลยเพราะว่ามันไม่มีในระบบใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งอ่าเขาเรียกว่าเด็กจบใหม่ใช่ไหมคะก็อาจจะไม่เกินยี่สิบห้านะคะแต่ถ้าสมมติว่าทำงานมานานแล้วไฟแนนซ์เขาก็จะมองเอ้ยอย่างน้อยคุณก็ต้องมีแหละบัตรเครดิตสักใบนะหรือสินเชื่อผ่อนโทรศัพท์สักเครื่องมันก็ต้องมีใช่ไหมคะหรือบางท่านบอกไม่มีจริงๆอ่ะก็มาดูกันว่าพี่ทำอาชีพอะไรแล้วจะต้องตีดาวเท่าไหร่นะคะอันนี้คือแล้วแต่เงื่อนไขนะคะและที่การเจอตอนนี้เยอะมากๆนะคะลูกค้านั่นก็คือ ให้ลูกซื้อแทน ให้พ่อแม่ซื้อแทนนะคะหนึ่งเลยกรณีพ่อแม่ซื้อแทน นะคะอายุรวมยอดผ่อนไม่เกินเจ็ดสิบปีนะคะไม่เกินเจ็ดสิบปีถามว่าท่านซื้อแทนเราได้ไหม ดูที่อายุเป็นหลักหนึ่งก่อนนะคะสองอาชีพนะคะคุณพ่อคุณแม่เคยผ่อนอะไรมานะคะแล้วก็อย่างที่สองก็คือลูกนะคะลูกเนี่ยการต้องบอกก่อนว่าบางทีเนี่ยน้องเขาเพิ่งจบอายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยบางทีการซื้อรถใหญ่แบบนี้ไฟแนนซ์เขาจะโอ้โห strict เลยค่อนข้างมองเป็นพิเศษว่าเด็กหนึ่งคนเนี่ยที่เพิ่งจบเงินเดือน สองหมื่น สองหมื่น ต้นเนี่ยกับการซื้อรถใหญ่แบบนี้มันดูก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลหนึ่งน้องขับเป็นจริงหรอใช่ไหมคะสองน้องต้องการรถแบบนี้จริงๆหรออ่าถามว่ามันก็มีเด็กบางคนที่ซื้อให้กับครอบครัวก็มีนั่นแหละก็คือต้องมาคุยกับไฟแนนซ์เคลียร์ว่าประวัติเป็นยังไงนะคะทุกๆอย่างเราต้องพิจารณาตามเงื่อนไขไฟแนนซ์แล้วก็คนคนนั้นอาชีพอายุ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคนคนนั้นจริงๆนะคะอันนี้คือจะได้ชี้แจงให้ลูกค้าฟังเนาะเพราะว่าลูกค้าหลายๆท่านจะไม่เข้าใจว่าการจัดไฟแนนซ์เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาดูรถที่ร้านร้านเรานะคะไลออนคาร์อยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะติดกับโลตัสไซน้อยหาง่ายมากๆหรือจะ search ใน Google Map ได้เลยค่ะการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วคำว่าไลออนคาร์รถมือสองภาษาไทยนะหรือลูกค้าหลายๆท่านของการนะตอนนี้ที่ติดจองนี่คือส่งกันแบบ โอ้โหตลอดเลยนะวันนี้เพิ่งจะส่งไป โคราชนะคะคือลูกค้าก็ไม่ได้มาเพราะว่าหลายๆท่านของการเนี่ยอยู่เหนือใต้ออกตกหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่สะดวกมาการสิ่งที่เราจะทำเลยอยากให้ลูกค้าได้รถสวยแบบนี้หนึ่งเลยอย่างที่การบอกวิดีโอคอลดูรถได้เลยนะคะอยากให้วิดีโอคอลเพราะลูกค้าจะได้รู้ว่ารถเนี่ยอยู่ที่เต็นท์ไลออนคาร์จริงๆนะคะสองนะคะการจะมีไฟล์เอกสารที่ตรวจสภาพนี่ที่ให้ลูกค้าดูเมื่อตะกี้นะคะก็คือไฟล์ตรวจสภาพจาก Inspection One to Car บอกเลยโครงสร้างดีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ และ สาม เราจะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโล และ สี่ ของแถมเยอะมากๆนะอันนี้การให้เลยนะคะ กับคันนี้นะ ลูกค้าสนใจทักมาได้เลยกับส่วนลดถึง สี่หมื่น บาท เหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะ วันนี้อย่าลืม Nissan Terra ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ไหนนะคะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานนะ พอไฟแนนซ์อนุมัติ เรามีบริการส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้าน ฟรีจริงๆนะลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ และวันนี้ การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมสีแดงสวยมาก ไมล์หกหมื่นส่วนลดสี่หมื่นให้กับลูกค้าอย่างแน่นอน และรีบใครอยากได้รีบทักมาได้เลย วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ